ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับ tier ที่ 40 อีกแล้วนะครับผมต้องบอกคนดูก่อนเลยนะครับว่าจะปล่อย tier 50 ไปก่อนนะครับ แล้ว tier 40 ตามหลังนะครับ ทุกคนนะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะขอความร่วมมือคนดูทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้า map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Cop Cameraman นะครับผมนะ เป็นตัวระดับ Godly นะครับผมนะตี slow ด้วยนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 นะครับ อัพ max 150,000 นะครับ slow 60% rate เริ่มต้น 50 ครับ อัพ max 70 cooldown 1ครับ DPS 25,000 ครับ อัพ max 150,000 นะครับผม ตอนนี้มีผู้ครอบครองอยู่ที่ 28,200 กว่าคนแล้วนะครับผมรีบเล่นนะทุกคนเพราะว่ามันจะหมดเดือนละเนี่ยอยู่ tier เนี่ยเห็นไหม นะครับผม season pass เนี่ยแหละผม tier 50แล้ว อัพ max หมดแล้วทุกคนมีรางวัลให้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่เล่นอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมมันเลยครับ ว่าเขามีความสามารถพิเศษอะไรหรือว่าเก่งแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงกันเลย ตัวละครมาแล้ว โอ้ตีไวนะคนดูอ่ะผมขออนุญาตลง2ตัวนะครับ ตัวละครตัวนี้ใช้ทั้งหมด 2,500 เหรียญนะครับทุกคนอ่ะตัวแรกนะครับทุกคน damage นะครับเลเวลที่1นะครับ 25,000 ครับ rate 50 slow toilet 60% เลยนะครับ cooldown 1นะครับผม เป็นคล้ายๆกับตำรวจนะครับผมหรือไม่ก็รปภเนาะแต่เขาแปลเป็นไทยว่าเป็นตำรวจนะทุกคนนะ สีน้ำเงินครับ แล้วก็คาเมล่านะครับผม ดีไซน์ออกมาดีมากเลยนะครับสำหรับตัวฟรีเนาะโอเคนะครับการ stun ได้ 5 นะครับผม 5 ครั้งต่อให้ toilet โจมตีเรา 5 ครั้งก็จะ stun 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะรีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จากเลเวล1ไปเลเวล2นะครับ ใช้เงินอัพทั้งหมด 4,500 เดี๋ยวเราอัพกันเลยครับ เลเวล2นะครับทุกคน damage 50,000 กันเลยนะครับผม rate 55 toilet slow 60 เหมือนเดิมครับทอ cooldown 1นะครับทุกคนนะทุกอย่าง ค่อนข้างดีเลยนะทุกคนดูดิ ครึ่ง map อะครับอ่ะ นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับโมเดลเหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับผมอ่ะจากเลเวล2ไปเลเวล3นะครับใช้เงินทั้งหมด 8,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวเราอัพกันเลย เลเวล3นะครับทุกคน damage เพิ่มขึ้นนะฮะ 75,000 ครับ rate 60 ครับ toilet slow 60% cooldown 1นะครับ จากเลเวล3ไปเลเวล4นะครับผมใช้เงิน 13,000 นะครับ เดี๋ยวเราอัพกันเลย เลเวล4นะครับ เหมือนเดิมครับ เพิ่มมาในส่วนของ damage และวงเนาะ โอเคเลเวล4ครับ damage 120,000 นะครับ rate 65 toilet slow 60% นะครับ cooldown 1นะครับ จากเลเวล4ไปเลเวล5นะครับ ใช้เงินทั้งหมด 22,000 เดี๋ยวเราอัพกันเลย นี่นะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ อัพ max อยู่ที่เลเวลที่ 5 นะครับ ทุกคน damage 150,000 เลยทีเดียว rate 70 ครับ toilet slow 60% นะครับ cooldown 1นะครับ ทุกคนนะ เป็นตัวละครที่เก่งพอใช้ได้เลยนะครับ เพราะเป็นตัวฟรีนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าอยากเล่นตัวนี้ผมแนะนำให้มี เพิ่มนะครับ หรือว่าตัวละคร tier 50อะหรือไม่ก็เพิ่ม damage หรือเพิ่ม cooldown หน่อยนะครับผมมันก็จะเก่งมากๆเลยโจมตีไวมากๆเลยนะครับ ถ้ามีดีเจเข้ามาด้วยก็แจ๋วเลยนะครับผมนะ สามารถลงได้ไม่จำกัดนะทุกคนแต่ต้องขอบอกก่อนเลยครับ ตัวละครตัวนี้ใช้เงินอัพ พอสมควรเลยนะทุกคน ผมขอขายกินเพื่ออัพให้ทุกคนดูนะว่าสามารถลงได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะครับ damage เยอะอ่ะ150,000สำหรับ godly อ่ะนะครับผม นี่โอ้โหดูดิแก๊งตำรวจครับคนดู ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรหรือจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ได้เวลาขามุยบ๊ายบายครับ